นี่แค่วันนี้มีอะไรเนี่ย เอา วัดได้เลย ได้แล้ว เอา รับเครื่องไหนแล้ว เราหาไปวัดด้วย
รับจ้างรับเครื่องที 50 บาทครับ รับถึงแปลงไม้ครับ โทรมาได้ครับ เบอร์โทรได้คุณ ส่วนมาเลย
ส่วนทางเครื่องครับ
ส่วนทางเครื่อง <laughs> แปลงเจ้าเป้ แปลงเจ้าเป้ <laughs> แปลงเจ้าเป้ เจ้าสักวะ พังพิมพา พังพิมพาครับ โน่นนอนรับปัดวันเที่ยง คนก็แมคโคร โอ้เลยมาพังพิมพา พังพิมพาครับ
ทำการรับเลยนะ
ว้า
เดี๋ยว เดี๋ยว พี่บอยตีด้วย
ตันเรือมา พังพิมพา ละไม่ต้องพัง สายไปหน่อย มานั่นแหละตู้แล้ว เอา
เดี๋ยว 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 ช่าง
ช่างไม่มา ไม่ใช่ยิกมาเองนี่ พังพิมพาครับ พังพิมพา
เอา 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 เอา
ว้าว พลายมาริโอครับ มาช่วยแปลงเจ้าเป้ ไม้ที่เมื่อช่วยได้ทั้งปี ลากคุยกับเอากู <laughs> ไม่ผิดกวน <laughs> จริง ก็ลากคุยกับเอา <laughs> ก็อย่างยากกินนี่จ้า ไม้ที่เมื่อวันนี้มันว่าตึง มันว่าตึง ลาได้ทั้งปี ลากคุยกับเอาอะ <laughs> ลาไม่ทันแล้ว แกเล่งบ้องไม่ทัน ต้องมาช่วยลาครับ ครับ โทรมา โทรมา พอแล้ว พอแล้ววันนี้ ลาได้ทั้งปี ไม่คุยกันละ ยากันยายังวันนี้ ลำในแปลงเอานี่ ไป ไป มาลูก มา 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 ไป ถอยไป สาย หมุนเล่นเถื่อแล้ว ถอยไป สายเอ็ม ถอยไป สายเอ็ม วิถีชีวิตช้างใต้ครับ หญ้ายัง งานยัง เจอเฮ้ย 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 ไป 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 อุ้ย ไป อุ้ย อุ้ย ละมาริโอนี่ครับ ควาญมาริโอมาเป็นมือบ้องมือเครื่องให้เจ้าเป้ โกเป้ครับ อุ้ย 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 เรา ไป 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 อุ้ย อุ้ย ไป ไป เดินทางนี้ ไปขวา ไปขวา ไป ทีมงานครับ ทีมงาน เงินไม่มี มีแต่ใจช่วยนะครับ พอได้ค่าน้ำมัน ค่ากับของกับข้าว อุ้ย ขวาไหมมุ้ย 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 อุ้ย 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 ไป อุ้ย ไป อุ้ย อุ้ย ไป ไป อุ้ย ไปขวา อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่มัน ไม่รู้อะไร ไก่จู้เอาน้ำมันเครื่องไปทาแกล้งเรา พลายบารมีว่าลักเอาช้างตกมันไปละแล้ว โอ้ย ปล่อย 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 ไปลูก ไป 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 อุ้ย ไป ซ้าย อุ้ย ซ้าย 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 ซ้ายไหมมุ้ย ซ้ายมุ้ย ซ้ายมุ้ย อุ้ย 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 ไป ขวา อุ้ย ไป ขวา ขวา อุ้ย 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 มา อุ้ย ไป อุ้ย อุ้ย ไป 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 อุ้ย ไป อุ้ย ไป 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 ควันกิ่งไม่ทันแล้วเด้ อุ้ย ขวาไหมมุ้ย อุ้ย ไป ซ้าย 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 อุ้ย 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 ซ้ายมา อุ้ย ซ้าย อุ้ย ซ้าย อุ้ย ซ้าย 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 อุ้ย ไม้ขนาดละ นาดช่วยพอดี ละได้ทั้งปี ไม้คุยเอ้ย ขวามือมาเอ็ม ขวา เอ็ม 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 ขวาไอ้มุ้ย อุ้ย ไป ขวา ซ้าย ซ้าย อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว อุ้ย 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 เอา โอ้ย ไหนตัวอยู่ไหนตัว ไอ้เอ้ย โอ้ย เรียกมั่วหมดแล้ว เหลือละไอ้โต้ เรียกไอ้โต้แล้ววันนี้ โอ้ย เฮ้ย ถอย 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 ไอ้ยาลังกา เอ้า ยางกิ่งยางก็กินไม่ได้จ้า เออ ยาดีลุยอ่ะ อุ้ย ไป อุ้ย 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย ป้าโผล่ปากน้ำนี่ โอ้ยอยู่โผล่ปากน้ำแล้วไอ้ลูกแปลเออโอ้ยลักมาแล้วแล้วว่าเจ้า มาต้นใหญ่โต โอ้ยมาละมาคุยก่อน ได้กินข้าวเที่ยงวันเที่ยงเที่ยงก็เลี้ยงคุยไอ้ลูกแปลเออ ไม้ตางนี่ โอ้ย จานี่กูตัวปกติแล้วทำเป็นเล่นได้ยกเลิกแล้วไปโอ้ย เปล่า เปล่าแล้วแหละ โอ้ย โอ้เลยยาวตอนบองบองหมายชาวเป้เขา ฟังปิ่มผ้าครับ มีตีตาว่าจะตั้งทองนะครับเอ็นนมขึ้นน้อยๆแล้ว พร้อมกับปังตาต้าครับจำนมแหล่แรกเจ้า สาธุก็ให้ปังๆครับก็ให้ได้ครับ ปักหัวทีมงานพี่น้องกันตั้งเพ ได้กิ่งได้ตั้งไม้ฝุ่นกันเลยแปลงนี้
พูดได้นัดได้
โอ้ย ไปโอ้ย เราแล้วเราแล้ว เราแล้วไปโอ้ยไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยเล่นอยู่วะเนี่ยแล้ว โอ้ย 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 ไม่ดินนาผ้าจริงอะไรเลยตุ้ม ตุ้ม ตุ้ม
ไล่ไม่ได้จริง
มัน มองหนูแล้วเสียง ทำเล่นๆนุกๆแปลงเล็กๆพอได้ขากับข้าวได้ขากาแฟ ขายาสูบวันนี้ครับ มือสมัครเล่น ไม่ใช่มืออาชีพครับ พวกเรา อยู่กันในพี่ในน้องอบอุ่นครับชีวิต แรงกว่าจิงรีดเดี๋ยวนี้ โอ้ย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  โอ้ยไปไปไปลูกไป โอ้ย กินทั้งวันนี้โอ้ยไป โอ้ย ไป โอ้ โอ้ เต็มหมดแล้ว เข้าไม่ได้แล้วอะ แน่นหมดแล้ว เต็มหมดแล้ว เจ้าของแปลง เจ้าของแปลง ยืนเสื้อสีฟ้าครับ เจ้าเป้ เจ้าเป้ ยืนมาก่อนเนาะ ไม่ร้อน มาเอ็ม มาเอ็ม เอ็ม เอ็ม มาคุยนี่กัน มาเข้านี่ว่า มาเร็ว มาเอ็ม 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 เอ็ม เอ็ม มาเอ็ม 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 เอ็ม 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 มาเอ็ม เอ็ม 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 เอ้ย ไป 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 ซ้าย ไป ซ้าย ถอยไป ซ้าย ถอยไป ซ้าย ถอยไป ซ้าย ไป ซ้าย ซ้ายไป อุ้ย ซ้าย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  อุ้ย อุ้ย ไป อุ้ย ไหนไป อุ้ย อุ้ย ซ้าย อุ้ย ซ้ายไป อุ้ย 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 โอ้ย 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 ไป ขวา โกย ขวามา โกย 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 ขวามา โกย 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 โกยยัก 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 โกย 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 โกย